สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาดูกันนะคะว่า กุญแจชีวิตของแต่ละคนเป็นยังไงเรา จะ มีด้านไหนที่ผลักดันให้เรามีพลังในการสู้ และเดินต่อไปนะคะ ก่อนอื่นยายก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดติดตามยายนะคะ วันนี้เรามาดูพลังงานของคุณก่อนนะคะว่า พลังงานของคุณเป็นแบบใดนะคะ ดูกัน นะคะ เรามาดูกัน ตอนนี้พลังงานของคุณนะคะ เป็นพลังงานที่ ต้องเอาตัวรอด ให้ได้นะคะ กับภาวะเหตุการณ์อย่างนี้นะคะ พลังงานของคุณเป็นแบบนี้ เชื่อมั่นได้ว่าตัวคุณสามารถเอาชนะทุกอย่างได้ ไม่ว่าเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นนะคะ คุณผ่านได้นะคะ คุณสามารถเอาตัวรอด ปลดล็อกตัวเองได้นะคะ คุณสามารถเอาตัวรอดได้กับสถานการณ์ที่ ภาวะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ คุณกำลังเจอกับสถานการณ์อะไรสักอย่างหนึ่ง แต่คุณก็เอาตัวรอดได้นะคะ พยายามปลดล็อกตัวเองออกมานะคะ นี่ไงคือพลังงานที่จะดูตอนนี้ว่าพลังมันเหมือนกุญแจสำคัญที่จะปลดเราออกมานะคะ แต่จริงๆแล้วคุณทำได้ค่ะ ขอให้คุณ สู้นะคะ แล้วก็อดทน สู้กับพลัง มันเป็นอยู่ที่ภายในจิตใจของคุณนะคะ พลังงานนี้ เรามาดูภาพรวมกันเนาะว่า พลังงานของคุณเป็นแบบใดนะ ภาพรวมเลยทีนี้ เมื่อกี้เราดูแล้ว ตอนนี้พลังงานของคุณกำลัง วนๆอยู่ แต่จริงๆแล้วคุณ คิดวนไปวนมาอยู่ นะ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งท้อนะคะ เมื่อเห็นพลังงานของตัวเองแล้ว คุณจะ เงินนะคะ อยู่ข้างหน้า เงินอยู่ข้างหน้านะคะ สำเร็จค่ะ เงินอยู่ข้างหน้าเลยนะคะ แปดเหรียญนะคะ แปดเหรียญนี้มาเห็นชัดๆเลยค่ะ ว่า ไม่ว่าคุณจะ กุญแจสำคัญของชีวิตเลยคือการที่คุณ ขยันและหาเงินเก่งนะคะ ตอนนี้เลยคุณต้องเชื่อมั่นตัวเองนะคะ เชื่อมั่นในตัวเองว่าคุณจะพาเรือลำนี้ไปได้ตลอดรอดฝั่งนะคะ คุณ มีโอกาสนะคะ พาทุกชีวิต ไปสู่ความหวังที่คุณหวังไว้ได้นะคะ มันเป็นความหวังของคุณเลยนะคะเนี่ย ปลดล็อกตัวเองค่ะ เห็นไหม ยังไงคุณก็ต้องปลดล็อกตัวเองออกมา เพราะคุณนะมีไอเดียดี มีความคิดที่ดี มีไอเดียที่ดีนะคะ ที่จะทำในสิ่งที่คุณอยากจะทำนะคะ เรามาดูกันอีกใบนะคะ ระหว่างที่คุณกำลังคิดหรือตัดสินใจเนี่ย คุณใช้สติสมาธิ สมาธิมาปัญญาเกิดสติมาปัญญาเกิดนะคะ ไม่ย่อท้อเหมือนเด็กคนนี้นะคะ เด็กคนนี้ไม่มีย่อท้อไม่มีการยอมแพ้กับปัญหาอุปสรรคนะคะ ก่อนทุกคนเขาจะสำเร็จ เขาก็สู้นะคะ สู้จนหยดสุดท้ายกันมา สู้กันจนหัวฟูมานะคะ ฉะนั้นไม่มีอะไรที่จะไม่สำเร็จนะคะ คุณต้องมีวันนั้น วันที่ครอบครัวของคุณสิ่งที่คุณพาพากันมาเนี่ย จะมีโอกาสสำเร็จนะคะ ขอแค่คุณเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้น ความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นโดยคุณไม่คาดฝันนะคะ ไม่คาดฝัน สิ่งที่คุณคิด คิดนี่นี่คือไพ่แห่งการที่คุณคิด คุณคิดนะว่ามันเป็นไปไม่ได้ มันอย่างนั้น มัน มันยากอะไรเงี้ย แต่ไม่ใช่ค่ะ คุณสามารถทำได้ เพราะมีไพ่ถ้วยที่คุณต้องการ เมจิเชียนขึ้น บทสรุปของของของกุญแจชีวิตของคุณคือสมองสติปัญญาความคิดความสามารถอ่านเกมให้ออกนะคะ รู้ให้ทันคน คุณไปได้เลย คุณสำเร็จนะคะ เพราะคุณฉลาดนะคะ คุณฉลาด คุณอ่านเกมออก คุณมองเกมออกว่าจะไปแบบใด ที่จะคว้าหนึ่งเหรียญมาไว้ในมือ หนึ่งเหรียญอันยิ่งใหญ่อุดมสมบูรณ์นะคะ มีกินมีใช้ มีเงินมีทอง หนึ่งเหรียญนี่คือเยอะมากแล้ว เป็น เป็นหนึ่ง เจ็ดสิบแปดใบหนึ่งเหรียญมาใบแรก ความสำเร็จรอคุณอยู่นะคะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ กับกุญแจชีวิตของคุณคือความฉลาดปราดเปรื่อง ที่จะปลดล็อกตัวคุณออกมานะคะ ความฉลาดปราดเปรื่องคิด ใช้สมอง อ่านเกมให้ทัน อ่านแผนงานให้ออก วางแผนให้ดี สำเร็จค่ะ ขอให้โชคดีโชคดีค่ะ ขอบคุณมากที่เข้ามาดูคลิปยาย กดไลค์ยายก็ดีใจแล้วค่ะ ขอบคุณทุกการติดตาม สวัสดีค่ะ